Hello what's up guys อยู่กับผม ที เอ็กซ์ Bon Ball ฮะ อยู่กับวันอาทิตย์ที่แสนอ่อนไหวนะ <laughs> โอเค วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ จะมารีวิวเจ้า C A S นะฮะ C S ตัวนี้เป็นระบบป้องกันอเนกประสงค์นะฮะ ทุกสภาพอากาศของ
อิสราเอล
นะในเกมเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็สามารถป้องกันหรือว่าสกัดเครื่องบินข้าศึกได้รวมไปถึงผิวน้ำนะฮะ ซึ่งจะไม่ใช่ Iron Dome เหมือนกับของอิสราเอลนะฮะ แต่เจ้านี่มีความสามารถคล้ายๆ Iron Dome นะฮะ แต่ไม่สามารถป้องกัน missile ได้นั่นเอง สำหรับเจ้า C A S เนี่ย เจ้านี่เนี่ย จริงๆมันรูปแบบคล้ายกับ Iron Dome เลยนะฮะ ถ้าผมบอกพอผมเอามาตั้งให้ดูเนี่ยเพื่อนๆจะบอก เฮ้ย มันคืออันเดียวกันเหรอเว้ย มันคือ Iron Dome อันเดียวกันนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับ Iron Dome ที่อยู่ในอิสราเอลของจริงนะครับ เจ้านี่จะเหมือนกับเป็นระบบป้องกันทางอากาศแบบอัศจรนะฮะ หรือว่ายิง missile ออกไปได้นั่นเอง สามารถสกัดป้องกันศัตรูได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเลยนะครับ ก็คือยิง หนึ่งร้อยสามสิบ ลูกสกัดได้เหมือนประมาณถึงเอ่อประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ลูกนะฮะ ซึ่งผมว่ามันก็โอเคในอัตราส่วนของมันอยู่นะ เพราะป้องกันได้เยอะมาก แต่เจ้านี่เนี่ยพูดตรงๆก็คือถ้าเกิดมันเป็น Iron Dome เนี่ย ลูกของมันเนี่ยจะต้องเสียราคาในการยิงต่อลูกเนี่ยหนึ่งล้านนะฮะหนึ่งล้านหนึ่งล้านประมาณหนึ่งล้านหนึ่งล้านหน่อยๆหนึ่งล้านสามแสนประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แต่ตีกลมเป็นลูกละล้านแล้วกัน ถ้ามันจะต้องป้องกัน missile ของกลุ่มอ่าไม่ประสงค์ดีนะครับ เพราะฉะนั้นอิสราเอลเนี่ยนะครับมี Iron Dome ในเกม Modern Warship ก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นเจ้า C A S นะครับ เป็นคล้ายๆปืน Grenade Launcher เป็นฐานยิง missile บนเรือในเรือต่างๆที่เราใช้แต่เจ้านี่ประสิทธิภาพบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากเพราะว่ามันสามารถจัดการเครื่องบินได้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วพวกเราเนี่ยจะมีปัญหากับพวก bomber เครื่องบินมากนะครับ แต่เจ้านี่ก็ออกมาให้เราเห็นแล้วว่าในเกม Modern Warship ก็มีเหมือนกันระบบป้องกันอากาศแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องใช้ missile นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครชอบเจ้า C S เนี่ยเจ้านี่มีความสามารถในการยิงทั้งอากาศแล้วก็ผิวน้ำนะครับ ยิงได้สองแบบแต่ไม่สามารถป้องกัน missile ได้นะฮะ แต่ในชีวิตจริงนะครับเจ้า Iron Dome สามารถป้องกัน missile ได้นะครับ โอเค แต่ราคาจ่ายก็เยอะเหมือนกัน อย่างที่ว่าครับนี่ขนาด Iron Dome มันเป็นอย่างนี้ แล้วถ้าเป็น Iron Beam เข้ามาล่ะ โอ้ผมไม่อยากจะคิดเลย ถ้าเรายิง missile หรือว่ายิงปืนระเบิดเป็นเอ่อเลเซอร์หรือว่าเป็น Iron Beam เนี่ยนะครับจะขนาดไหน ส่วน Iron Beam นะครับเดี๋ยวสเก็ตข่าวนิดนึง Iron Beam ก็จะมีเข้ามาในอิสราเอลนะครับ การยิงเนี่ยใช้แค่ไฟฟ้านะครับ ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ เสียแค่ลูกละประมาณ เจ็ดแปดหมื่น โดยประมาณนะครับ เจ็ดหมื่น บาท แปดหมื่น บาทประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นไอ้เจ้า Iron Iron Dome ที่เขาใช้น้อยลงแล้วกันนะ ใช้น้อยลงในบางพื้นที่ลูกละล้านมันก็ก็แพงอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งปีหนึ่งกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยมันยิงเยอะมากจนอิสราเอลเนี่ยเสียเงินไม่รู้ต่อเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่อย่างว่าครับประเทศเขามีทุนวิจัยเข้ามาแล้วก็ผลิตแล้วก็ขายด้วย ไม่แน่อาจจะอนาคตอาจจะเห็น Iron Beam หรือว่า Iron Dome อยู่ในประเทศไทยก็เป็นได้ เราจะไม่ต้องไปมีฐานทัพอากาศให้กวนใจนะฮะ ใช้แค่ Iron Dome ในการป้องกันศัตรูเท่านั้นเอง โอเค เราไปพูดถึงประสิทธิภาพของมันนะครับสำหรับเจ้า ซี เอส นะครับ หรือว่าเจ้า Iron Dome ในเกม Modern Warship เนี่ยตัวนี้สถานะความแข็งแกร่งห่วยแตกมากครับ ลูกละ หกสิบ เท่านั้นนะฮะ ยิงออกไปลูกละ หกสิบ laser beam แค่ สองช็อตก็แตกแล้วนะครับ เอาจริงๆ ถือว่าเป็นระบบป้องกันที่ห่วยแตกอยู่เหมือนกัน ใช้เป็นระบบป้องกันหรือระบบโจมตีดีวะ เพราะมันกดยิงออกไปอะเอาเป็นระบบโจมตีแล้วกัน ระบบโจมตีที่ห่วยแตกมากนะครับ ลูกละ หกสิบอะแล้วความเร็วมันช้า ความเร็ว สามร้อยห้าสิบเก้าจุดหก นัด ถ้า สามร้อยห้าสิบเก้าจุดหก เดี๋ยวผมเอาคลิปรีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไง ความเสียหายของมัน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ เมื่อโดนนะครับ ไม่ติด critical นะครับ เท่ากับ burst หนึ่งมาทำจะทำ damage ได้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับ แล้วก็อัตราการยิงเนี่ยนะครับ ระยะยิงเนี่ย เจ็ดจุดแปด กิโล ยิงได้ไกลนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องยิงไกลเท่านั้นเจ้านี่ถึงจะมีผลนะครับ ถ้ายิงใกล้ดอยครับ ผมบอกเลยดอยนะ เพราะว่ามันแตกง่าย กว่าจะพุ่งออกไป กว่าจะไปถึงศัตรูก็ใช้ระยะเวลาอยู่ ยิงทีละสองนัดนะครับ ในนี้บอกมีชุดกระสุนทั้งหมด สิบสี่ ชุดนะครับ ต้องไปดูกันอีกทีในเกมมีเท่ากันหรือเปล่า เราไปทดสอบกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการเสียเวลา เจ้านี่อยู่ในบ้านพาร์ทนี้ ใครชอบ Iron Dome หรือใครชอบอิสราเอลก็เตรียมตัวซื้อได้เลย หรือว่าใครซื้อไปแล้วรีวิวให้ผมฟังหน่อยว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปเลย ยังไงฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ด้วย เราไปดูการทดสอบของมันกันครับ ไปดูกัน มาแล้ว อันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์นะฮะ เราลองยิงระบบ ซี เอส เข้าไป โอ้โห เป็นไง แจ่มแจ๋ว ต่อมาทดลองด้วยโดรนแล้วกัน โดรนจะเป็นโดรน Stingray นะฮะ โอ้เราเห็นช้ามากระยะจม spot ต่อ เจ็ดกิโลนะฮะ โอ้ แตกเหมือนกันครับ ไปเครื่องบินขับไล่ เอ ที เอ็น ห้าสิบเอ็ด นะครับ จะสกัดได้สองลำไหม ว้าย ยิงไม่ทันว่ะ มาดูดิถ้าหลบดีๆแต่แบบ ซี เอส จะยิงโดนมา เฮ้ย โดนอยู่นะ แต่ถ้าบินผ่านไปเลยยิงไม่โดนนะฮะ ถ้าบินมาตรงๆยิงไม่โดน แต่ถ้าบินแบบเฉียงไปเฉียงมายังมีโดนนะฮะ เครื่องบินครับ เจ เอช เอ็กซ์ เอ็กซ์ บินมาตรงๆจะโดนไหม ลิงมา ไม่โดนฮะ ถ้าบินตรงๆ แต่ถ้าบินเอียงอะโอ้ย โดนอยู่ โดนอยู่ แต่ก็ reload ช้าอยู่ดีนะฮะ โอ้ถ้ายิงมุมมีมุมอับด้วยนะครับก็คือ สูงสุดจะ โอเค ยิงได้แค่ลำหนึ่งเพราะฉะนั้น น่าจะเหมาะกับการยิง bomber ว่ะผมว่าไหนลองดู Dark Star ดิ Dark Star เลือด หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะฮะ บินมาแล้ว โอ้ยิงไม่ได้โอ้ยิงได้แล้ว จริงครับเหมาะกับการยิง bomber <laughs> เอาว่าโอเค ระบบนี้เหมาะกับการยิง bomber กับเน้นเครื่องบินที่มีสองลำนะครับเป็นหลัก โอ้โห yamato ยิงตั้งนาน สองหมื่นสี่พัน ผมว่าติดเป็น <laughs> โมนาดดีกว่าตาหน้า ผมรู้สึกถึงพยานอันตรายที่จะเกิดขึ้น โอ้โหแสนเจ็ดเป็นไง ไปดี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  บอทหรือคนมันอะ จัดไปโอ้โหแล้วไม่แฟร์ด้วยเป็นไง หาย หายไปดิ โดนแล้วมีหายเก็บสามครับผมเก็บสาม รีโหลดนะ ซีเอส ไปเลยน้อง โอ้โห ซีเอส เรา โหดเหี้ยมจริงๆ เก็บสี่ครับน้อน แอบก่อนแอบก่อนเดี๋ยวมันหาเรา ไลเลน เราก็อยากได้เรือเหมือนกันนะแต่เงินไม่มาสักที สามลำกำลังมุ่งหน้าไปหานายอย่างจดใจจดใจจ่อ ทุกคนคิดว่านายสมควรที่จะได้รับปืนลูกกระสุนของเราที่เราจะบันดาลโทสะใส่นาย และเราสุดท้ายฉันขอเป็นชั้นได้ไหมคงไม่ได้สินะไม่เป็นไรหรอกเราจะรอนายขึ้นมา เพียงแค่นายขึ้นมาหาเราจะบันดาลโทสะทั้งหมดที่เรามี เพื่อหวังให้นายขึ้นมาเท่านั้น ฉันรอแค่นายขึ้นจากน้ำฉันจะบันดาล ซี เอส ให้นาย อย่างจดใจจดใจจ่อ นายขึ้นมาเถอะทุกคนให้อภัยนายแล้ว ฉันไปสกัดตอร์ปิโดให้แล้วกันนะ เพื่อนจะได้ยิงใส่นายไม่ได้โอเคไหม ฉันอยากให้ฉันอยากจะเก็บนายนะ ฉันบังเพื่อนให้ฉันไม่ให้เขายิงนายหรอก โอ้แต่ฉันโดนตอร์ปิโดนายว่ะฉันไม่ช่วยนายแล้ว ไอ้ห่า อ่าเรียบร้อยนาย ไปเลยเพื่อน ทุกอย่างที่ฉันมีเนี่ยฉันประเคนให้นายหมดเลยนะ <laughs> แล้วฉันก็เก็บห้าจริงๆด้วย <laughs> ฉันเก็บไปห้าลำนะเพื่อนๆ <laughs> ส่วนนายนี่อยู่แคนอะไรขอดูหน่อย อ๋อไม่ใช่แคนฉันสบายใจได้โอ้ เจอตำนานกาสโกทีมเราจะสู้ได้หรือไม่เราก็จะไปจากกาสโกเหมือนกันรีบไปจัดการเรือบรรทุกเครื่องบินของมันดีกว่า เค เอฟ ห้า เจ้านี่เป็นคนเกาหลีแน่ๆแล้วฝั่งเขาก็เป็นตำนานด้วย อ๋อ ระบบ ซี เอส ของฉัน บายบายน้อง สปอตทีวีให้หน่อย โจมตี ซี วี มันได้ อ๋อมันยิงได้ไม่ไกลนะระบบ ซี เอส ของเรานะ ต้องยอมรับสภาพเนาะมันยิงได้ไม่ไกล ยิงไม่ได้เลย เออ เอาดิ เอาดิ อย่าออกไป แหม่มันสักสิบกิโลก็ไม่ได้นะ ซี เอส เนี่ย แหมรู้มาก อันนี้รู้มาก เอาเฮลิคอปเตอร์มาดิ เอา Iron Dome ไปแดก มาดิ Iron Dome กูก็มีผลเว้ย เอาดิ Iron Dome ก็แรงเว้ย เฮ้ยเก็บสอง เหลือลำเดียวแล้วไอ้น้องเอา ซี เอส ไปแดกแล้วมันกัน ซี เอส เราได้นะฮะ เอา ซี เอส ไปแดกแล้วจบงานเราซะ จบงานเราซะ <laughs> ยังโหด เก็บไปล้านสามด้วยฝีมือนะฮะตำนงตำนานผมก็ตบกิ้งหมดมาสองก็ตบกิ้งหมดละฮะวัยรุ่นเป็นเกมที่ตื่นเต้นอยู่นะเพราะว่าผม ไม่ได้เอาปืนกลเนี้ยไปเล่นนานแล้ว <laughs> เอาเล่นเป็นโมนาดดีกว่านะฮะแนะนำนะครับแล้วก็จรวดอาจจะต้องเปลี่ยนนะเป็นไทป์สี่สิบดีกว่าด้วยความแรงสำหรับประสิทธิภาพของ ซี เอส ผมบอกเลยว่าไม่ได้ดีมากนะฮะถ้าเปรียบเทียบกันอื่นก็ไม่ได้ดีมากแค่มันยิงเครื่องบินได้เท่านั้นเองไอ้ผมเรื่องจริงๆ ซี เอส ต้องมีไหมผมว่าไม่จำเป็นนะฮะไม่จำเป็นใช้อย่างอื่นดีกว่าเรือดำน้ำนี่น่ากลัวกว่าติดเป็น อาร์ พี เค หรือไม่ก็ พี เค เอ็กซ์ หรือว่าก็ปืนล็อกศูนย์ห้าดีกว่าสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียให้เพื่อนๆฟังแล้วก็ยังไงฝากติดตามกด subscribe กดไลค์ด้วยนะฮะโปรดติดตามกิจกรรมของ Bon Ball ด้วยจะมีอะไรมาแจกก็รอติดตามกันต่อไปสำหรับใครได้รับของขวัญได้แล้วด้วยแล้วเนี่ยก็ช่วยเม้นบอกใต้คลิปหน่อยนะฮะจะได้มีกำลังใจแจกต่อนี่แจกไปนี่ได้ของไม่ได้ของก็ไม่มีใครบอกผมสักคน <laughs> ไปแล้วฮะทุกคนโชคดีเจอปืนครับสวัสดีครับ